มาดูวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน eweling นะครับ เพื่อเชื่อมต่อ การใช้งานระหว่าง เครื่อง ฆ่าเชื้อนะครับผม โดยเราสามารถโหลดแอป eweling ได้นะครับที่ App Store นะครับผมเนี่ยครับแอปนี้ครับ พอโหลดมาแล้วครับเราก็กดเข้าไปนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้กดไปที่บวกนะครับผมเพื่อเพิ่มอุปกรณ์ครับ ก่อนจะกดบวกต้องเปิด อุปกรณ์ เครื่องฆ่าเชื้อของเราก่อนนะครับผม เสร็จแล้วก็กดที่บวกนะครับ แล้วก็กดที่จับคู่อย่างรวดเร็วนะครับ เสร็จแล้วถ้าเรามีหลายอุปกรณ์เราก็สามารถเพิ่มหลายอุปกรณ์ หรือว่ามี 1 อุปกรณ์ก็กดที่ 1 อุปกรณ์ครับ อันนี้จะสาธิต 1 อุปกรณ์ก่อนนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi นะผม Wi-Fi ที่ใช้ได้จะเป็น 2.4 จิกนะครับผม เลือก Wi-Fi ของเรานะครับ แล้วก็ใส่รหัสนะครับผม แล้วกดถัดไปนะครับผม แอปมันก็จะค้นหาอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ พอมันค้นหาอุปกรณ์เจอนะผม เราก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ชื่ออุปกรณ์นะครับ ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับผม ตั้งชื่อ ว่า เราติดตั้งไว้ตรงไหนก็ตั้งชื่อไว้ตรงนั้น อยากจะชื่อ AHU 1 ก็ได้นะครับผม แล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ ก็ท่านเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้ว นะโอเคครับ ถ้าอุปกรณ์เชื่อมต่อแล้วจะขึ้นเป็นสีนะครับผม ตัวนี้สีน้ำเงินนะครับ เราสามารถกดตรงนี้ให้เปิด ปิดได้นะครับผม และก็สามารถตั้งเวลานะครับผม ให้เปิดปิดอัตโนมัติ ตามวันเวลาที่เรากำหนดนะครับ โดยที่ กดเข้าไป ที่ตัวนี้นะครับ จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับผม อันนี้ก็สามารถกดเปิดปิดตรงนี้ได้นะ เราก็สามารถตั้งเวลานะครับ ตรงเป็นตารางเวลาตรงนี้นะครับผม กดเพิ่มนะครับ อันนี้คือเราเลือกเวลาที่จะให้มันเปิดนะครับ on เราจะให้ on ตอน 8 โมงนะครับผม 8 โมงตรง โอเค ทำซ้ำกดเข้าไปว่าเราจะให้ทำวันไหนบ้างครับ ให้ทำทุกวัน ติ๊กทุกวันนะผม แล้วกดบัน ทุกวันเปิดให้เปิดเวลา 8 โมงทุกวัน แล้วก็กดบันทึกอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ตารางเวลาขึ้นเปิดทุกวันตอน 8 โมงนะครับผม แล้วก็เพิ่มกด เพิ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มากดปิดนะครับผม ปิดเวลา 5 โมง 5 โมงตรงนะผม ทุกวัน บันทึก ทำซ้ำทุกวันตรงนี้นะครับ เพิ่มดำเนินการจากเปิดเราแก้เป็นปิดครับ บันทึก ต่อไปนี้ก็จะปิดเวลา 17:00 น. ทุกวันนะครับผมจะปิดเวลานี้นะครับ กดบันทึกนะครับ เรียบร้อยครับผม ก็กดย้อนกลับ นี่ครับ ตัวนี้ AHU 1 เราก็จะตั้งเวลาให้มันเปิด ทุกวันตอน 8 โมง ปิดทุกวันตอน 5 โมงเย็นนะครับ อันนี้สามารถ แก้ไข ได้ทุกตัวนะผมมีกี่ตัวก็สามารถเพิ่มแล้วแก้ไขได้ วิธีการเพิ่มก็กดที่บวกตัวนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนแรก